สวัสดีทุกๆคนครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง MrDUST ครับ วันนี้ก็มาอยู่กับเกม Delta Force ในโหมด Operation กันอีกเช่นเคยครับผม ในคลิปนี้นะครับ ผมภูมิใจนำเสนอปืนปืนหนึ่งครับที่ผมชอบใช้ในการฟาร์มโหมด Easy ครับ เพราะว่าเป็นปืนประหยัดและก็ค่าแต่ง ไม่ถึงแสนแน่นอนครับผม กับปืน Vityaz ครับผม เป็นปืนสัญชาติ Russia นะถ้าผมจำไม่ผิด แล้วก็อยู่ในหมวด SMG นั่นเอง แต่วันนี้ผมก็จะพามาดูครับว่าปืน Vityaz เนี่ยครับ มันสมรรถนะมันดีขนาดไหน รอรับชมไฮไลท์จากคลิปนี้กันได้เลยครับ
Keep the following in mind. Shoot, loot, then time to
โอ้ย เอายังไงดีนะ
I can't bear Havoc's dirty claws anymore.
เล่น ข้างนอกดีกว่าทุกคนใช่ไหม
Vandal brick and decoding device is located.
อยากเล่นข้างนอกอ่ะ
Get the brick at all costs.
ผมเบื่อเล่นข้างในแล้ว โอ้ย โอ้ย ไม่ใช่ละ อุ้ย โห
No secrets under my
Blinding them.
โอ้ย โอ้โห กระสุนหมด เหลือจะเชื่อ ไอ้มันมาจากไหนเนี่ย โอ้โห เกือบตายอ่ะ ดีนะเป็นเกาะม่วงอ่ะ สวย เอาเพื่อนโดนยิงเหรอ สวยเฉย สวย สวย เหมือนจะมี ไม่ใช่ดิ ไม่น่าใช่ตัวเดียว ทุบอยู่
Keep your eyes wide open.
ใช่
เพื่อนของเพื่อนไม่ใช่ตัวนั้นนะ ตัวนี้ ไม่เป็นไร ผมเคลียร์ของแป๊บทุกคน
Swapping mags.
Head over to the decoding station.
ติด ยังศูนย์อยู่นะทุกคน สำหรับผู้เล่นใหม่ที่ไม่รู้ในโหมด Operation นี้นะครับ เมื่อเราเก็บตัวบริกมา
Brick has detected enemy activity nearby.
Tango located.
Stay alert.
แป๊บหนึ่งนะทุกคน
Hostiles detected.
หนึ่งคน
This way. Flashing drone out. No more hiding.
นี่แหละครับ มันจะบอกตำแหน่งนะทุกคน ตอนนี้เหลือ ศูนย์ละ
Tossing grenade.
ไม่น่ามีอะไรน่าค้นนะ ผมยังจะไม่ decode brick นะ อ่ะ หนึ่งละ เห็นไหม
Be careful. That brick is exposing your location to the enemy.
ศูนย์นะ สัญลักษณ์ข้างๆนะครับ จะเป็นการบอกระยะของผู้เล่นที่อยู่ใกล้เรานะ ว่าเขาอยู่ประมาณไหน ผมก็จำไม่ได้แล้วว่า 3 ขีด 2 ขีด 1 ขีดนี่มันเท่าไหร่
Blinding them. Tracking enemy.
ไม่เจอนะ เรียบร้อยครับทุกคนเราสแกนปิกเรียบร้อยแล้ว
Flush out!
ใกล้ๆไม่เจอนะ
Move there. Find them.
ก็จากที่ decode brick เสร็จนะครับ ก็วิ่งมาเรื่อยๆ ก็ไม่เจอใครเลยนะครับ 2 คนที่เป็นตี้ของ หมอคนนั้นก็หายไปไหนแล้วก็ไม่รู้ ผมก็เลยเอามาให้อีกเกมหนึ่งครับ จะได้ดูกันจุใจเนาะ
เพื่อนจะขึ้นข้างบนกัน
Where are you going?
โอ้โหเยอะเยอะไปไหน เยอะเกินไปแล้วเยอะเกินไปแล้ว เล่นยากกว่าทุกคน ไปยังไงดีนะ เพื่อนเปิดเตะทำไม โอเค ไปหนึ่ง เหมือนจะมี2ตี้มาแล้วทุกคน
Finish them all.
ตายแล้วเหรอ ชุบกันอยู่
Grenade launched. Target located.
หมด สวยงาม โอ้ เกียร์เซ็ต ไม่แต่เกียร์เซ็ตทั้งนั้นเลย อื้อหือ <laughs> ไม่มีอะไรเลย ไม่มีเลย โบเบ๋สุดๆ
Triple blaster charges up.
ปืนไอ้นี่ซะด้วย
Cover your ears. Thunder's coming. Let's make it quick.
โอเค ตัวเดียว โอ้พลิกกระสุน มาตัวเดียวด้วยนะทุกคน ขออนุญาตโละปืนออก เขาไปฟาร์มอะไรมาอีกจังเนี่ย 8,000 8,000 ฟาร์มไปแล้วน่าจะเป็นตัวนี้ไปฟาร์มมานะ อ๋อนี่ไง จบ ปึ๊บ โอ้โห ศพคนจริงไหมเนะ เขาเหมือนเพื่อนเขาจะตายไหม เหมือนจะเป็นอย่างนั้นนะ อ๋อเต็ม ศพพวกนี้น่าจะโดนบอสยิงตายอะทุกคน น่าจะใช่เลย ขออนุญาต เอากระสุนไปนะฮะ
It's our turn.
อภัยทุกคนนะถ้าทุกคนมึนหัว
No secrets under my arrow.
เหมือนจะโดน บอสฆ่าตายหมดเลยทุกคน